ครับกับ ตอนนี้นะครับ จะพาไปเบิ่งนะครับ ในวันว่างๆนะครับ ของ นักร้อง ชื่อดังนะครับ ดอกรักดวงมาลานะครับ ในวันว่างๆเขาทำอะไรบ้างนะฮะ หลายคนว่าจะว่าหาว่าเขานอนเวรนะฮะ
เก็บขยะค่ะ อยู่บ้านกวาดใบไม้เล่น
นะครับ ดูนะครับในเวลาว่างๆนะครับ นี่ทำเองนะฮะ
ไม่ทันตอนเช้าเนาะ เมื่อเช้าในคัดห้องน้ำตัวโต้ง
โอ้ ขัดห้องน้ำเองน้ำพร้อมครับ
เจ้าคือบอกว่าเก็บตอนไปคัดห้องน้ำเป็นสมเพช
นะครับ อันนี้มาดแจ๋วนะครับมาดแจ๋ว แจ๋วประจำบ้านนะครับ หลายๆคนสิเข้าใจว่าย่างบ่มีงานดอกรักกับสินอนเว้นครับ บ่แม่นนะครับ
นอนอิ่มแล้วครับ
<laughs> นะครับบรรยากาศที่บ้านนะครับ จะมีหมานะครับอีหมูหยอง เป็นหมาเฝ้าบ้านนะครับ อยู่มาวัง30 ปีนะครับหมาตัวนี้
เด็กหัวหลายคนแล้ว
นะครับ เด็กหัวหลายคนแล้วนะครับ คนว่าจะกินเลี้ยว อันนี้ หลานสาวครับน้องลูกเกด สวัสดีค่ะนะครับ
เกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ ดังๆหน่อยครับ อย่าแกะขี้ดังครับ ชื่อลูกเกด ครับ สวัสดีครับหน่อย ดีค่ะสวยมากเลยนะครับ ไม่ช่วยเม็ดติ๊กกว่าขยะเลยครับ นี่นะครับพี่น้องครับทำจริงๆนะครับ นี่ ไม่ใช่ตั้งใจถ่ายแล้วก็สร้างภาพนะครับผมมาแอบถ่ายโดยเฉพาะนะฮะ
ยังไม่ถ่ายเลย
อันนี้ถ่ายแล้วครับ นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ตอนขัดห้องน้ำคงถ่ายไม่ทันนะฮะ